เช้านี้เราก็มาพ้อกันอยู่ยโสพี่น้องป่าติ้ว หลังจากเมื่อวานเราไปติดอยู่ชนบทขอนแก่นนะครับ สี่สิบเจ็ดคือกันล่ะครับพี่น้องแต่ว่าคันเมื่อวานน่ะสีส้ม มื้อนี้สีน้ำเงินนะครับผม คำสร้างบ่อนะครับบ้านคำสร้างบ่ออำเภอป่าติ้วนะครับ จังหวัดยโส มาแต่เมื่อคืนพี่น้องฮอดตีใดต่อ ฮอดตีสองบ่ อืมนะครับอันนี้ไอ้แล้วเอาผ้า ผ้าสิบผืนนะครับ นะครับบ้านคำสร้างบ่อติดถนนสี่เลนนะครับ เส้นป่าติ้วไปพุละยโสพี่น้อง <coughs> ช่วงนี้ก็ฝนลงเรื่อยๆอยู่นะครับ เสร็จจากนี้เขาก็จะไป สังขะนะครับประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบกิโลนะครับสามชั่วโมงกว่า นะครับก็ถึงสิรับไปน้ำนะครับ <laughs> ร้อยเกือบสองร้อยโลนะครับตีไปรถ ยโสกับสังขะนะครับ ไปติด ไอ้ ห้าสิบแรงสีน้ำเงินด้วยกันนะครับ เจ้านั้นเพิ่นสั่งผ้าสามสิบผืนส่วนทางนั้นก็ติดหลายพี่น้องเด้อติดทุกปีนะครับผม ทางไอ้สังขะนะครับสุรินทร์ แถวแถวไอ้แถวปวงตึกแถว ขนาดม้อนนะครับ เพิ่นอยู่บ้านหยังคือสองคันนี่ลืมแล้วล่ะ ครับพี่น้องเขาติดตามเบิ่งนะครับเด้อ สองงานนะครับผมมื้อนี้ บ่มื้ออื่นก็สิได้ออก น่าจะช่วงเช้าช่วงเที่ยงหรือจังใดล่ะประมาณนี้นะครับ ท่านได้โทรบอกลูกค้าอยู่ ละหานทรายนะครับมื้ออื่น ละหานทรายมื้อฮื้อติดอยู่ เขากันนะครับเขาชะกัน สระแก้วนะครับผมเอาขึ้นไปสองกันล่ะครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็รอบละสองรอบละสองนะครับหนาขึ้นหนาขึ้นนะครับ ก็ ถึงที่ไปติดขีบอีกครับผมอยู่ หนองบัวลำพูอีกครับผม เอ็ม หกสอง อีกนะครับ นะไล่แล้วไล่พี่น้องเบิ่งนะเรียบร้อยนะครับเช้านี้ครับผมใช้เวลาไปประมาณจัก ชั่วโมงน้อยๆนะครับผม อยู่ที่นะครับป่าติ้วนะครับผมจังหวัดยโสธรนะครับคันแรกก็เรียบร้อยน่าจะไปถึง ไอ้สุรินทร์ นะครับช่วงก่อนเที่ยงอยู่แล้วครับผม ตัวนี้ ช่วงเที่ยงเที่ยงนะครับฮอดฮอดสุรินทร์ นะครับ นะครับเอาไปยกมันได้เลยนะครับที่นี่ นะครับผ้าอายแล้วสร้างสิบผืนนะครับแถมเสื้อคือเก่าพี่น้อง แถมเสื้อนะครับจับฉลากทองคำนะครับผม สิ้นปีนะครับหรือว่าปีใหม่นะครับมีพวก นะครับ พวกทองนะครับเส้นละสลึงแล้วก็ที่เป็นคอลอแคลนะครับผม พวกพัดหลอกพัดลมนะครับปีนี้นะครับที่ที่เพิ่มให้มันหลายขึ้นกว่าเก่านะครับสำหรับของที่ว่าเขาจับฉลากนะครับแต่ว่าที่แน่ๆก็แถมเสื้ออยู่แล้วนะครับ คันละสองตัวนะครับผมแถมเสื้ออูไพฑูรย์การเกษตรนะครับ ตัวนี้ ไปดัน ให้พี่น้องเบิ่งน้ำ สำหรับท่านใดนะครับช่วงนี้ก็ฝน นะครับฝนลงแล้วนะครับ แล้วก็นะครับท่านได้มีอุปกรณ์นะครับทุ่นแรงนะครับ เครื่องยกมันแนวคีบนะครับผม แล้วก็อื่นๆอีกนะครับก็ สามารถสั่งอูเฮาได้นะครับผมอูเฮาไปหอดไปถึงไปหอดบ้านเลยนะครับผมสำหรับอูเฮานะครับ ก็หลายเครื่องครับผม เสร็จจากนี้นะครับผมก็จะมุ่งหน้าสู่จังหวัดสุรินทร์นะครับผมอำเภอสังขะ ครับผมแถวบ้านปวงตึกแถวพวกละครับขนาดมอนไปติดแนวยกมัน แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดสีน้ำเงินนะครับ ประมาณสามใช้เวลาสามชั่วโมงในการเดินทางนะครับผมจากอำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสนะครับ กะแลนติดยุ่งซี่แหละครับผม เมื่อวานก็อยู่ชนบทนะครับมื้อนี้มาโพอยู่ป่าติ้ว แล้วก็สิไปโพอยู่สังขะ มื้ออื่นก็สิโพอยู่ทางสุบุรีรัมย์อีกนะครับผมอยู่ทางพุ่นละละหานทรายนะครับผมแล้วก็ไปโพสาแก้วต่ออีกนะครับเขาชะกันนะครับเขาชะกันเอฟซีหลายนะครับผม นะครับตัวนี้ น้ำคีบกับมีเด้อพี่น้องเด้อนะครับ คีบตักยกเอาสดชื่นที่ถอยรถจังไดนี่ รถตู้ โอ้ยถอยลงไปอีก ตาย นะครับกินข้าวกินน้ำเสร็จกะ นะครับที่เดินทางกลับ พุ่นละไปทางสุรินทร์มาละพี่น้องเด้อไปติดข้าวเดียวกันที่เสร็จก็เดินทางเข้าโคราช อำเภอโค้งกันต่อเลยนะครับ จอดไว้ข้างนอกก่อนไกลดอก โอ้ย นะครับผมพี่น้องไปพอกันอยู่สุรินทร์กันต่อนะครับอำเภอสังขะนะครับหาสิบแรง